สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้า แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางของวันจันทร์ วันที่ 24 เดือน 3 มีนา 2568 เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 24 วันจันทร์ มื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะ ผลแนวทางของวันที่ 21 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาจ้ะ <coughs> สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าจ้ะ วันที่ 21 ที่ผ่านมา สำหรับเลขเด่นรอบเช้าจ้ะ รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือ 2 โซนเนาะ เด่น 2 หลุด 2 โซนกันเช้าบ่ายจ้ะ ผลของรอบเช้าจะ 302 93 สำหรับ 02 จับคู่พลาดไปเนาะจ้ะ รอบเช้า โอ้โห 202 มา แต่ว่าจับคู่พลาดไปเนาะ 26 25 29 27 21 เข้ามา 2002 จะเข้าเด่น 2 หลุด 2 จะสำหรับรอบเช้าบนจ้า ล่าง 93 นี่พลาดไป สำหรับ 93 ของเฮาอยู่บ่ายมาเช้าเนาะ สำหรับแนวทางของรอบบ่ายก็มาเช้าเต็มๆ เลยเนาะจ้ะ ทั้งเจาะทั้งรูดจ้ะ เด่น 3 กับ 2 39 เน้นๆ มาเช้า โอ้โห อยู่บ่าย สำหรับรอบบ่ายจะเด่นไปที่ 3 และ 2 ผลจาก 9 72 23 72 รอบบ่ายเข้า 27 จะเน้นผิดตัวสำหรับบนจ้า เด่น 2 หลุด 2 มา สำหรับล่าง 23 เข้าตรงๆ จะมาเน้นๆ เลย เต็มๆ ตรงๆ คู่เด่นนอนมาเลยจ้ะ เด่น 2 หลุด 2 มาเด้งๆ จ้ะ เด่น 3 หลุด 3 มา รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือ 2 โซน 2 2 อีกคือเช้ายันบ่ายเลยเนาะ สำหรับรอบบ่ายนี่คือ 2 บน 2 ล่าง จับคู่เด้งๆ กันเลยทีเดียว ทั้งบนทั้งล่างจ้า ยินดีกับคนที่ตาม ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามละกันเนาะ สำหรับฮั่งเส็งของวันที่ 21 ที่ผ่านมาจ้า เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจ จะฝากด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับวันที่ 24 มื้อนี้ก็ลุ้นกันต่อจ้า แนวทางสิมาให้ตามสูตรหรือบ่ อันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ จะถามมักถ้าชอบก็ตามได้เนาะ จะบ่มีตัวมักตัวชอบ อันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจ้า แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณ มีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าเลขเด่นจ้ะ 7 6 สำหรับตัวประกบคู่เด่น7วิ่งรูด7ใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ คู่เด่นละกันจะ6 7 <coughs> สำหรับรอบบ่ายจะเด่นไปที่3และ2โอ้เด่นตัวเก่า3 2วิ่งลูดจ้า2จับคู่มี29มีแต่ตัวเดิมๆเลยตัวนี้27 26 22ละกันจะ20เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะสำหรับฮั่งเส็งจ้าสำหรับตัวที่แอดจอยเน้นจ้าเด่น2.2 27กับตัวเดิม20กับตัวเดิมเนาะสำหรับเด่น2.2ขอเน้นไปที่29เอา22ละกันจ้า39 36 63 62 70 73จ้าโอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งขอวันที่24แนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเปรียบเทียบกันอีกที่หนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบตามที่เคยอธิบายไปในต้นคลิปเลยเราจะบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้ เช่นเดียวกันเนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามนะจ๊ะเพื่อสิได้ บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจากการกดกระดิ่งไว้นี่เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทาง ใหม่ๆให้เนาะจ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดเนาะสวัสดีจ้า